ข้อเท็จจริงให้คนไปชี้แจงแถลงสิ่งใดที่เป็นข้อสงสัยทั้งหมด
ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็ต้องทำแน่นอน ส่วนกรณีของไอ้ความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรเนี่ยนะครับก็แต่ละพรรคการเมือง ก็รวบรวมประเด็นกันอยู่นะครับส่งเข้าไปก็มีการไปพูดคุยกัน
อืม
นะครับแต่ว่า ในช่วง สอง สองสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะได้ยินเสียงคนที่พูดถึงว่าการแก้ปัญหาตรงนี้คงไม่ใช่แก้ปัญหาให้กับนักการเมือง
ฮะ
นะซึ่งอันนี้ผมก็ได้ย้ำในที่ประชุมวุฒิสภานะครับว่าว่ามันมันต้องเป็นเรื่องการแก้ปัญหาให้กับสังคมโดยรวม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นนี่สำคัญ
อืม
นะครับในส่วนของพรรครัฐบาลก็ดีและผมเชื่อว่าในส่วนพรรคการเมืองอื่นๆและวุฒิสภาเนี่ยคงไม่มองข้ามตรงนี้ไป
อืม
นะครับเพราะว่าการสร้างความปรองดองในการวางกติกาทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับถ้าเป็นที่พอใจของนักการเมืองแต่ประชาชนไม่พอใจเนี่ย
อืม
มันแก้ปัญหาไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมผมยังมั่นใจว่ากรรมการทั้งสองชุดก็จะตระหนักถึงถึง ตรงนี้นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนก็จะเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการต่อไป
ครับอย่างกรณีที่คณะกรรมการที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องของการสลายการชุมนุมถ้าเกิดว่ามีข้อสรุปออกมาเสนอให้รัฐบาลรัฐบาลจะดำเนินการอย่างเช่นถ้าเกิดบอกว่าเจ้าหน้าที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
ก็ก็ต้องมาดูเลยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่ไหนปฏิบัติการอย่างไร
ครับ
แล้วก็ทางทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างอย่างกองทัพเนี่ยท่านผู้บัญชาการก็บอกกับผมแล้วว่าถ้ามันมีตรงไหนก็ต้องไปสอบนะหาข้อเท็จจริงกันออกมาครับ
อืม ครับตอนนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลเองก็จะชี้แจงอย่างที่บอกว่าจะมีเปิดเว็บไซต์ในช่วงเที่ยงวันนี้ทางทหารเองลงพื้นที่ไปก็จะไปชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องของการสลายการชุมนุมแต่บางพื้นที่เนี่ยดูเหมือนว่าจะยังปฏิเสธการเข้าไป
คือก็ก็ก็คงต้องช่วยๆกันนะครับต้องช่วยๆกันต้องยอมรับว่าเวลามันมีความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ
เหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยความรู้สึกมันก็มีความรุนแรงมีอารมณ์กัน นะครับแต่เราก็ต้องเอาข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วก็ว่ากันด้วยเหตุด้วยผลนะครับซึ่งก็รูปแบบนี้ก็จะหลากหลาย จริงๆแล้วเนี่ยก็มีบางฝ่ายบอกว่าเอ๊ะก็หยุดพูดกันเรื่องนี้เลยได้ไหม
อืม
นะครับผมก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมันมันไม่มีอะไรแล้วตอนนี้นะครับคือในส่วนของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เอาเหตุการณ์เหล่านี้มาเพื่อที่จะไป กล่าวหาใครหรือไปว่าอะไรใครนะครับเพียงแต่ว่ามันมีคนที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ ในในประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ในภูมิภาคบ้างแม้กระทั่งในกรุงเทพในลักษณะที่ไปให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
อืม
นะครับเพื่อหวังที่จะสร้างอารมณ์ต่อต้านรัฐบาลต่อต้านกองทัพเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องเอาข้อเท็จจริงไปให้
ประชาชนจะชั่งน้ำหนักยังไง
ก็ผมคิดว่าข้อเท็จจริงมันจะชัดนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเว็บไซต์เนี่ยเราก็จะเอาภาพ นะฮะเหตุการณ์ต่างๆที่มีการนำเสนอเพื่อมาอธิบาย
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีภาพที่มีความสมบูรณ์กว่านั้น
อืม
นะผมยกตัวอย่างเช่นบางทีมีภาพนิ่งหนึ่งภาพแล้วคนก็บอกอันเนี้ยแปลว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เหมือนในสภาก็ต่างกันอ่า
ใช่ไหมครับ เราก็จะอธิบายว่าภาพนิ่งเนี้ยภาพนี้ถ่ายที่ไหนเมื่อไหร่นะครับอย่างในช่วงสปสัปดาห์นี้นะครับมันมีอยู่เคยมีภาพหนึ่งที่มีการนำเสนอ
อืม ครับ
ว่ามีทหารที่ที่ใช้ปืนที่ไม่ใช่ เอ็ม สิบหก
อ่า
นะครับ ขณะนี้คนที่ถ่ายรูปนั้นเขาก็มาอธิบายแล้ว
ครับ
เขาถ่ายที่ไหนเวลาเท่าไหร่แล้วก็คำสั่งในการใช้อาวุธตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นในในเรื่องไหนอย่างไรเพราะนั้นผมว่าพอเรามีความชัดเจนอย่างนี้คนจะได้สบายใจ นะครับแล้วก็ อย่างอย่างกรณีที่ผมยกตัวอย่างนะคือก่อนหน้านี้เขาบอกอ้าว แสดงว่าใช้ปืนที่ไม่ เอ็ม สิบหก ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนซึ่งไม่ใช่ เอ็ม สิบหก ก็อาจจะเป็นเรื่องจากเจ้าหน้าที่ก็ได้
ครับ
นะครับแต่นี่เราเอาคนที่ ถ่ายรูปเนี่ยเขาสามารถมายืนยันได้ว่าอันนี้เกิดขึ้นตรงบริเวณยมราชนะครับตอนนั้นเนี่ย <coughs> มีการขับ จะรถดับเพลิงหรือรถประจำทางมาเหมือนกับอาจจะเข้ามาชน
ฮะ
ก็มีการสั่งเตรียมพร้อมนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะฮะแล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้ไปทุกกรณีนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นไปอย่างที่บางคนอาจจะ กลัว
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นหรือระแวงว่ามันเกิดขึ้นและมีการปิดบังกัน
ครับ
เราต้องการให้มันโปร่งใสที่สุด
คือในที่สุดแล้วรัฐบาลเชื่อมั่นไหมครับว่าจะเข้าถึงในเรื่องของการสร้างความมั่นใจได้มากกว่านี้
ผมคิดว่าเราทำเต็มที่นะครับและผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด
ครับ
นะครับถ้าเปิดใจกว้างที่จะรับข้อมูลทุกๆด้านจะเข้าใจ
ครับ
นะครับส่วนประชาชนที่ยังติดใจในบางเรื่องนะครับเรื่องคดีความเรื่องอะไรเนี่ย <coughs> ผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าขณะนี้ก็จะให้ทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาคอยแถลงเป็นระยะระยะเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าทำไมคดีนี้คืบหน้าอย่างนี้ทำไมคดีนี้ดูช้าทำไมคดีนี้ดูเร็ว
ครับ
นะครับว่ามาตรฐานที่ใช้วิธีการที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติอย่างไรนะครับแล้วก็ใครที่ยังมีความข้องใจเรื่องนี้ก็ยังสามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้นะครับเราก็จะชี้แจงไปต่อเนื่องครับ
ครับเมื่อกี้พูดถึงกรรมการเรื่องของข้อเท็จจริงทีนี้เรื่องของการสร้างความสมานฉันท์แล้วก็รวมไปถึงการแก้รัฐธรรมนูญด้วยแต่ละพรรคเองกำลังสรุปเรื่องขึ้นไปสู่กรรมการชุดนี้นะครับพรรคประชาธิปัตย์เองได้ข้อสรุปเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญหรือเปล่า
เรามีคณะทำงานของเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ในในพรรคเนี่ยก็จะมีคณะทำงานที่ ทำมาตั้งแต่ตอนร่าง รัฐธรรมนูญไปจนถึงก่อนจะประชามติไปจนถึงเมื่อรับหลักการประชามติแล้วแล้วก็มีการพูดถึงการแก้ไขเพิ่มเติม
ครับ
มาตราต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะเหมือนกับพรรคการเมืองอื่นๆนะครับก็จะได้นำเสนอความคิดเห็นไปรวบรวมกัน
ที่พูดกันมากช่วงนี้คือเรื่องของนิรโทษกรรมคือท่านนายกบอกว่าการแก้ไขในสังคมส่วนรวมต้องได้ไม่ใช่แค่นักการเมืองอย่างเดียวแต่ต้องยอมรับว่าจุดหนึ่งของปัญหาคือนักการเมืองหลายๆที่มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ครับ คือคือขณะนี้คงไม่ได้พูดถึงเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมกัน
ครับ
นะฮะแต่ไปพูดถึงรัฐธรรมนูญบางมาตรา ซึ่งถ้ามีการแก้ไขแล้วก็มีการตั้งคำถามหรือสอบถามกันว่า
ครับ
มันจะมีผล ย้อนหลังหรือไม่อย่างไรนะฮะผมคิดว่าหลักที่ที่ผมสนับสนุนก็คือว่าดูว่า <coughs> มาตรานั้นบทบัญญัตินั้นเนี่ย มีเหตุมีผลที่ดีหรือไม่
ครับ
ระบบที่ดีที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยบทบัญญัติควรจะเขียนอย่างไรต้องเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะครับถ้าเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งเนี่ยผมคิดว่าก็จะจะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าไปตั้งธงว่า จะทำให้คนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อย่างนี้ไม่ได้ประชาชนจะไม่ยอมรับ
ก็ยังมีเวลา
นะครับแล้วก็แล้วก็ข้อยุติก็ยังไม่ชัดเจน
ถกเถียงกันอีกเยอะ ครับ
นะครับต้องยอมรับว่าเสียงที่คัดค้านการแก้ไขก็มี
ครับ
นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็อาจจะดังขึ้นนะครับหลังจากที่มีกระบวนการตรงนี้
ครับ
ผมว่าดีที่สุดก็อย่างที่ย้ำไปแล้วก็คือคณะกรรมการก็ต้องมี รูปธรรมของช่องทางของการที่จะรับฟังความคิดเห็น
ครับ
ของประชาชนให้เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น
เมื่อกี้ทีมงานเตือนแล้วครับเวลาใกล้จะหมดผมให้นายกพูดถึงเรื่องอาการเตรียมพร้อมสำหรับประชุมอาเซียนกับคู่เจรจารอบใหม่เห็นว่ามีการสำรวจที่กันแล้ว
ใช่ครับเเราทำหลายอย่างพร้อมๆกันไป
ครับ
นะครับที่จริงสิ่งหนึ่งก็คือว่าที่ผ่านมาเราก็มีการประชุมระดับนานาชาติอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่ระดับผู้นำแต่ว่า
ครับ
ระดับรัฐมนตรีหรือว่างานระหว่างประเทศใหญ่ๆขณะนี้ก็เดินอยู่หลายงานผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่ง สังคมโลกเขาก็รับรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยกรอบเวลาการประชุมใหม่เนี่ยเราก็พบว่าเดือนนี้ทำไม่ได้เพราะว่าผู้นำยังไม่สะดวกพร้อมกัน
ครับ
นะครับก็ตั้งเป้าไว้เดือนมิถุนายนนะครับก็กระทรวงการต่างประเทศก็กำลังประสานงานกับบรรดาผู้นำของประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับในแง่ของสถานที่ก็ได้ข้อยุติว่าเป็นภูเก็ตแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงและก็คนที่จะดูแลเรื่องของการรักษาความปลอดภัย ก็ทำสองอย่างนะครับก็คือหนึ่งไปสำรวจสถานที่แล้วกับสองเนี่ย ก็จะมีการปรับปรุงมาตรการหรือรูปแบบวิธีการทำงานนะครับโดยนำเอาบทเรียนจากพัทยามามาประกอบแล้วก็เมื่อได้ข้อยุติตรงนี้ก็คงจะสามารถที่จะ
ครับ
อธิบายให้กับบรรดาประเทศต่างๆที่จะต้องมาประชุมเนี่ยให้เกิดความเข้าใจและความมั่นใจต่อไป
ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือหลายๆแง่มุมหลายๆเรื่องในเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรรับเชิญอีกครั้งครับครับ อ๋อนี่ก็ยังมีของ ขอบพระคุณครับเป็นรอบที่สองนะครับ ก็หวังว่าคืนนี้ท่านนายกคงจะมีเวลาพักผ่อนดูนิวคาสเซิลเตะกับลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ทั้งผมธีระธัญญานันท์ผลและท่านนายกอภิสิทธิ์